สวัสดีครับวันนี้กับ CookieRun เราจะมารีวิวคุกกี้ตัวใหม่แบบไม่กระตุกกัน Blackberry Cookie ครับ ก็ความสามารถมันก็คือจะมีวิญญาณมาช่วยเก็บไอเทม นอกจากเก็บไอเทมแล้วก็จะเอาเยลลี่ ลูกไฟมั้งคล้ายๆวิญญาณไฟไปวางแทน ก็ก็ก็ตั้งชื่อเป็น Blackberry Jelly ไปวางแทน นอกจาก Blackberry Jelly แล้วก็ยังมีพวกพลุดาว พวก เยลลี่ที่เปลี่ยนสิ่งกีดขวางให้กลายเป็นเหรียญ แล้วก็ขวดเลือด น่าจะประมาณนี้ด้วย ไปดูความสามารถกันว่าช่วยเก็บยังไง มาพร้อมกับตัวนี้อันนี้ไม่เกี่ยว ตัวนี้เป็นตัวที่ช่วยเราเก็บพลาด แต่ Blackberry จะช่วยเก็บก่อนครับ เก็บระวางก่อน รวมถึงเยลลี่ที่บินได้ตัวอักษรอะไรพวกนี้ด้วย ก็จะช่วยเก็บเหมือนกัน นี่ฮะ เห็นวิญญาณไหมครับบินอยู่บนหัว ที่วิ่งไปก็ไม่ใช่แค่เอาไปแทนที่นะครับ เคยมีอะไรที่มันมันไม่ได้ช่วยเก็บนะไอ้พวกเกิดเสกเหรียญอะไรพวกเนี้ย แต่มันเอาเป็นการไปเอาไปวางไปแทนที่ แต่อันนี้ช่วยเก็บด้วย ถือว่าคุ้มเลยนะ นี่ฮะเสกไอ้พวกเหรียญกลายเป็นเงินเนี่ย ออกมาแล้วเมื่อกี้ก็พลุดาวแล้ว นี่พลุดาวมาอีกแล้วครับ ต่อไปนี่ฮะเหรียญกลายเป็นเงิน เอ้ยสิ่งกีดขวางกลายเป็นเหรียญ เก็บเลือดให้ด้วย อืม ของกล่องสมบัติยังช่วยเก็บแหละ พลุดาวมาอีกแล้วครับ โอเคเหรียญกลายเป็นเงิน แล้วสิ่งกีดขวางกลายเป็นเหรียญสิโอ้ ดูกล่องเก็บไหม โอ้อันนี้ไม่เก็บครับเก็บไม่ทัน สุดท้ายก็น่าจะเป็นขวดเลือดนะครับ นี่ฮะขวดเลือดมาแล้วแล้วก็พลุดาว คือรู้สึกมาคุ้มแล้วตัวนี้ เอามาช่วยแบบเก็บไอเทมตอนผ่านด่านล้วนๆเลย คุ้มไหมสำหรับตัวนี้ก็ น่าจะเหมาะสำหรับเก็บของล้วนๆเลยนะ ต่อไปนี้แบบถ้ามีอะไรที่ต้องให้เก็บอ่ะ ก็ใช้ตัวนี้จะน่าจะเร็วที่สุดน่าจะพลาดน้อยสุด เอามาคู่เซตกับตัวนี้ครับ ตัวที่ถ้าเก็บไม่ทันก็จะเก็บให้ อันนี้น่าจะเก็บเกลี้ยงเลยทีนี้ อ่าเดี๋ยวดูขึ้นบนบน bonus time กัน อ้าวไม่เก็บให้เหรอ ว่า โอเคครับ ความสามารถประมาณนี้ โอเค จบครับ สั้นดี